นิทาน สุดท้ายก็หมาขี้เรื้อน ที่ท้ายวัดแห่งหนึ่ง มีหมาจำนวนมาก ที่คนมาปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นภาระของพระเณร หรือเห็นว่าพระเณรท่านมีเวลาว่าง เลยหางานให้ช่วยทำ งานไม่ใช่อยู่ที่เลี้ยงหมาหรอกนะ แต่เป็นงานเก็บขี้หมาที่มันถ่ายทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ หมาบ้านพันธุ์ไทยแท้ตัวหนึ่ง กำลังนอนเอาเล็บเกาขี้เรื้อน ที่เต็มตัวของมันอย่างเมามัน คนที่ผ่านไปผ่านมา จึงให้ฉายามันว่า ไอ้หนังกบ ขณะที่มันกำลังนอนเพลินๆ สายตาเหม่อขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็คิดตามภาษาหมาว่า พระอินทร์ทำไมลำเอียง ใจร้ายให้มันมาเกิดเป็นหมาขี้เรื้อน ไม่ยุติธรรมเสียเลย จะทำให้เกิดเป็นหมาพันธุ์ฝรั่งสวยๆก็ไม่ได้ ถ้าท่านมีตัวตนจริง ต้องมาปรากฏให้ข้าพเจ้าเห็นสิ มันนอนบ่นของมันอยู่เช่นนี้ทุกวัน ความคิดและคำด่าของหมาเกิดผลทันที เพราะท้าวอมรินทร์จอมเทพ เกิดความสงสารปนรำคาญใจจนทนไม่ไหว ต้องลงมาให้หมาเห็น แล้วเอ่ยถามว่า เจ้าต้องการอะไรหรือเจ้าหมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนตกใจเพราะจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าแต่งตัวแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้าน มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า ท่านเป็นใคร จะบ้าหรือไง ถึงได้แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเช่นนี้ มันถามขึ้นด้วยความสงสัย เราคือพระอินทร์ที่เจ้าบ่นหาและด่าทุกวันนั่นแหละ เรามาเพื่อช่วยให้เจ้าได้สมปรารถนา เจ้าต้องการอะไรว่ามาเลย พระอินทร์พูดตัดบท เพราะเหม็นกลิ่นหมาขี้เรื้อนจะเกินทน ท่านคือพระอินทร์จริงหรือ หมาถามขึ้นเพื่อความแน่ใจ ใช่ เราคือพระอินทร์ตัวจริงเสียงจริง เจ้าอยากได้อะไร หรืออยากเป็นอะไรบอกมา ข้าจะให้พรแก่เจ้าได้เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งเท่านั้นนะ จงจำไว้ พระอินทร์บอก หมาขี้เรื้อนดีใจมาก ที่มันได้เจอพระอินทร์ในวันนี้ มันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นพระอาทิตย์ที่ทำหน้าที่ของมัน ไม่ขาดตกบกพร่อง ได้เวลาก็ขึ้น หมดเวลาก็หายไป ไม่มีลาป่วยหรือลากิจ ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ พลางก็นึกขึ้นว่า เป็นพระอาทิตย์ก็น่าจะดี ลอยไปลอยมา เห็นโลกได้ทั้งใบ ไม่ต้องมานอนเหงาเกาขี้เรื้อนอยู่เช่นนี้ จึงพูดกับพระอินทร์ว่า ท่านพระอินทร์ ข้าพเจ้าอยากเป็นพระอาทิตย์ เจ้าจะได้สมปรารถนาบัดนี้แหละ และจากนี้ไปเจ้าอยากเป็นอะไรก็อธิษฐานได้เลย พูดจบ พระอินทร์ก็หายวับไปกับตา หมาขี้เรื้อน กำลังงุนงงอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น พลันมันก็รู้สึกว่าตัวมันเองเป็นพระอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าสมปรารถนา มันตื่นเต้นมองดูพื้นเบื้องล่าง เป็นพระอาทิตย์นี่ดีจริงๆ มันตะโกนกับตัวเองอยู่ในใจ แต่เวลาผ่านไปไม่กี่วัน เกิดพายุขึ้น ก้อนเมฆตั้งขึ้นเต็มท้องฟ้า บดบังพระอาทิตย์อยู่สองวัน หมาขี้เรื้อนในคราบพระอาทิตย์อึดอัดเต็มที พลางนึกในใจว่า เรานึกว่าเป็นพระอาทิตย์ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ยังมีเมฆที่ใหญ่กว่ามาบดบังพระอาทิตย์เสียอีก อย่างนี้เราต้องเป็นก้อนเมฆจะดีกว่า มันรีบอธิษฐานทันที สิ้นคำอธิษฐานของมัน พลันก็กลายเป็นก้อนเมฆใหญ่ ลอยไปตามท้องฟ้าได้อย่างสบายใจ วันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินเจริญใจกับสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตอยู่นั้น ก็เกิดลมหมุนพัดเอาก้อนเมฆไปทิศโน้นบ้างทิศนี้บ้าง เจ้าหมาขี้เรื้อนไม่พอใจ คิดว่า นึกว่าเป็นก้อนเมฆจะดีวิเศษแล้ว ยังมีลมที่เก่งกว่า อืม เราเป็นลมดีกว่า จะพัดอะไรไปที่ไหนก็ได้ คิดเช่นนี้แล้ว มันก็อธิษฐานทันที สิ้นคำอธิษฐานมันก็กลายจากก้อนเมฆเป็นลมในทันที มันหลงระเริงกับชีวิตใหม่ พัดเบาบ้าง แรงบ้าง ตามที่มันพอใจ หรือถ้ามันไม่พอใจอะไร ก็จะพัดเสียจนพังพินาศไปหมด วันหนึ่ง มันนึกสนุกขึ้นมา จึงรวมตัวกันเป็นลมหมุนขนาดใหญ่ พัดบ้านเรือนต้นไม้จนพังพินาศจำนวนมาก มันพัดไปลงทุ่งนา เจอจอมปลวกใหญ่แห่งหนึ่ง จึงพุ่งเข้าพัดอย่างแรง จอมปลวกตั้งอยู่ มิได้สั่นสะเทือนแม้แต่น้อย มันจึงคิดในใจว่า เราว่าเราแน่แล้วยังมีเจ้าจอมปลวกที่แน่กว่าอีก เราเป็นจอมปลวกดีกว่า มันจึงอธิษฐานอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นจอมปลวกตั้งตระหง่านอยู่กลางท้องทุ่ง ผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดฝนตกพรำๆ ฝูงควายของชาวบ้านที่หากินอยู่กลางทุ่งนา ต่างพากันนอนคลุกโคลนคะนองกับสายฝนที่โปรยลงมา ควายขวิดนู่นขวิดนี่ไปเรื่อย จนถึงจอมปลวกใหญ่ มันตรงเข้าขวิดทันที ไม่นานนัก จอมปลวกใหญ่ก็โดนควายขวิดพังพินาศไป เจ้าหมาในคาบของจอมปลวกถึงกับเศร้าใจว่า เรานึกว่าเราแน่แล้ว ยังมีสิ่งที่แน่กว่าเราอีก ขอเป็นควายดีกว่า จากนั้นมา หมาก็กลายเป็นควายตัวโต เขาโค้งงามสมใจอยากของมัน มันเดินยืดด้วยความภาคภูมิใจ ไล่ขวิดตัวโน้นที ตัวนี้ที เพื่ออวดศักดาของมัน ตามปกติเจ้าของฝูงควายจะปล่อยพวกมันหากินตามท้องไร่ปลายนา ตามสบายไม่ต้องล่ามเชือก แต่วันหนึ่ง เจ้าของมีธุระต้องไปทำธุระ จึงเอาเชือกหนังมาผูกเข้ากับสายสะพาย ควายถึกตัวใหญ่ไปไหนมาไหนไม่ได้ ติดอยู่กับเชือก เดินวนไปวนมาอยู่แค่นั้นเอง ข้าคิดว่าเป็นควายตัวใหญ่ จะไม่มีอะไรใหญ่กว่าแล้ว ก็ยังสู้เชือกหนังไม่ได้ ข้าขอเป็นเชือกหนังดีกว่า ว่าแล้วมันก็อธิษฐานอีกครั้ง เป็นเชือกหนังนี่มันสบายดีจริงๆ เจ้าหมาขี้เรื้อน ซึ่งบัดนี้กลายเป็นเชือกหนัง และถูกเก็บไว้ใต้ถุนโรงนา พูดกับตนเอง วันถัดมาเกิดฝนตกหนัก น้ำไหลเข้าใต้ถุนโรงนาจนเชือกหนังเปื่อย และยุ่ย ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วโรงนา ขณะนั้นหมาขี้เรื้อนอีกตัวเดินผ่านมาพอดี ได้กลิ่นหนัง จึงเดินเข้าไปใต้ถุนโรงนา ลาภปากดีแท้วันนี้ มันคิดพร้อมกับนอนลงแทะเชือกหนังอย่างเพลินใจ ข้าคิดว่าจะได้อยู่ดีแล้วนะ ยังมีที่เก่งกว่าเชือกหนังอีก ข้าเป็นหมาขี้เรื้อนเหมือนเดิมดีที่สุดแล้ว คิดเช่นนี้แล้วมันก็อธิษฐานครั้งที่เจ็ด ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของมัน หมาขี้เรื้อนตัวเดิมๆที่หายไปเมื่อวันก่อน กลับมานอนอยู่ท้ายวัดเช่นเคย เป็นอะไรก็ดีสู้ที่เราเป็นอยู่ไม่ได้ มันพูดกับตัวเองอีกครั้ง จากนั้นก็นอนเกาขี้เรื้อน เสียงเกาผสมกับเสียงครางอย่างเมามัน ไม่นานมันก็ต้องร้องเสียงหลง พร้อมกับตวาดชายคนหนึ่งที่ผอมโซ กูจะหลับจะนอนร้องอยู่ได้ไอ้หมาระยำ สุดท้ายมันก็ต้องพเนจรหาที่นอนใหม่อีกครั้ง คติธรรมนำชีวิต จงรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี และยินดีในสิ่งที่ตนได้ นิทานเรื่องสุดท้ายก็หมาขี้เรื้อน จบ